สบายดีท่านผู้ชม แต่ว่ามื้อนี้สนับสนุนโดยอิสระสินการป้ายทั้งไอแหล่เพิ่นมามื้อนี้
หลายนะฮะ
ฮะ
หลายนะใครอะฮะ
หลาย อย่าว่าบ่ได้ได้หากินแถวเฮานี่ก็ได้มานเฉย สำเร็จในการแต่งเดี๋ยวซีมก่อน บริษัทอิสระสินการป้าย
ไข่มดแดงกับข้าว
อืม ขอเลย
อ้ายห่วงน้องหลาย
ว่า
สามไว้สาวหาดคำเนียง
สบายดีท่านผู้ชม
ในข่าวน้องเข้าอยู่เวียงสาวหาดคำเนียงเขา
มื้อนี้เฮาสิตัดไม้สังไฟ เพื่อเฮ็ดเอาไม้ไปแย่ แย่ไข่มดแดง
ว่าลือ
แต่ว่าสิได้หรือบ่ได้ ยังบ่ทันได้ฮู้แต่ว่าสิเฮ็ดซะก่อน ทำให้นี่กวดเบิ่งไม้สังไฟก่อน
นี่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 ตัวนี้
นี่ มากับอันอาจารย์ใหญ่เพิ่นได้มาเนี่ย
อ่าสบายดี
เออมากับอาจารย์ใหญ่อาจารย์โออาจารย์แบน
เออได้มีโอกาสออกมาข้างนอกนอกเนาะมื้อนี้เนาะ
เออกวดเบิ่งลำไม้สังไฟก่อน ตัดเอาไม้สังไฟสิไปเฮ็ดอันแย่ไข่มดแดง
ตัวใดเหมาะสมนี่นะเอาตัวนี้เหมาะสมนี่
เอาลำเลยเสีย
นี่นี่นี่ เฮ็ดเป็นแกวกตีนหมูเลยจาน เดี๋ยวเรื่อง
เยี่ยมเยี่ยมชมสวนเฮียเล่ อ่าอิสระสินการป้าย มื้อนี้ อยู่สวนเพิ่นมีไข่มดแดงอยู่สวนเพิ่นมีไข่มดแดง แต่เพิ่นพุ่นเลาะหาหังมดแดงถ้าเฮาตัดไม้ก่อน เพื่อกะเกียมสิไปทั่งไข่มดแดง เอาลงมาก่อน อ่า เจ้าของสวนเพิ่นก็มาได้เจ้าของสวนเพิ่นพูด ซอกหางมดแดงให้ทางเฮาอยู่แต่ว่าตัดไม้ก่อน ได้แล้วบ่ ไป เอาไป ບັນດາທ່ານ ມື້ນີ້ພວກເຮົາໄດ້ອຸປະກອນກະກຽມຈະໄປແຍ່ໄข่ມົດແດງ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ສະໜັບສະໜູນໂດຍອິດສະຫຼະສິນການປ້າຍທັງໄອແหล่ເພິ່ນມາມື້ນີ້ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສຽງແຮງ ກໍຖືວ່າອິດສະຫຼະສິນການປ້າຍຖືວ່າເປັນອ່າຮ້ານທີ່ເຮັດປ້າຍຄົບວົງຈອນ ບໍ່ວ່າຊິເປັນປ້າຍຂ້າມທາງ ປ້າຍຄຳຂວັນ ປ້າຍກອງປະຊຸມ ປ້າຍອີສັງກໍແລ້ວແຕ່ ເຮັດໝົດ ຄະແນນຈ້າງເນາະ.
ແມ່ນລະ
<laughs> ຢູ່ໃສອັນຫ້ອງການຢູ່ໃສ ຮ້ານເຈົ້າຢູ່ໃສ
ຢູ່ສີ່ແຍກໄຟແດງເມືອງທ່າແຂກ
ເມືອງທ່າແຂກ
ໄຟແດງເກົ່າ
ໃກ້ກັບອ່າພະແນກສຶກສາແລະກິລາແຂວງເນາະ.
ແມ່ນລະ
ອ່າຮ້ານເພິ່ນຢູ່ນັ້ນ ແຕ່ວ່າສຳນັກງານໃຫຍ່ລະຖືວ່າເຮັດຢູ່ເຮືອນ ອັນນັ້ນເປັນຮ້ານບໍລິການທາງໜ້າ
ແມ່ນລະ
ເຮັດອ່າເປັນອ່າປ້າຍເສື້ອ ປ້າຍອັນເສື້ອນັກກິລາແມ່ນຫຍັງນີ້ແນ່ເນາະ.
ແມ່ນລະ
ອ່າໆກໍຖືວ່າປ້າຍ ມື້ນີ້ມາທີ່ສວນເພິ່ນ ທັງເຮຍແຫຼ້ເພິ່ນພາມາທາງໄຂ່ມົດແດງມື້ນີ້ ພວກເຮົາຊິໄປທາງໄຂ່ມົດແດງກັນໄປ ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ເຮົາອັນນັ້ນ ເຮົາຈະເລີ່ມເຮັດວຽກເລີຍ ເນື່ອງຈາກກະກຽມມາດົນແລ້ວ
ສະນັ້ນເຮົາຊິລີບມາທາງນີ້
ເຄື່ອງມືເຮົາມີເທົ່ານີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ຮັງມົດແດງ ວ້າຍ ຮ້າງແລ້ວ <laughs> ໂອ້ຍ ມັນຮັງຮ້າງໝົດແລ້ວອັນນີ້
ອືມ
ບໍ່ມີແມ່ມົດ
ບໍ່ມີບໍ່
ເອີ
ໄປໃສ່ເນາະ ມັນໄປໃສ່ແມ່ນະ ຄືໄໝ ຫາຫຼ່ຽມເຂົ້າເລີຍ
ຫາຫຼ່ຽມເຂົ້າ
อ๋อห่างอยู่ข้างนี้ก็ดีเนาะ
ທາງນ້ອງນີ້ຮ້າງແລ້ວ ຕອນນີ້ຄືວ່າບໍ່ມີໄຂ່ແລ້ວ.
ເອີ ປິດປິດໄປໃສ່ກໍດີເດ້ ໂອ້ ມີໄດ
ມີບໍ່
ມີໄດ
ໄປໃສບໍ່ມີຄົນແຍ່ນະ
ເດ ໂອ້ ຄຸລົງມາ
ເຈົ້າວ່າຫັ້ນກໍຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ປອດໃຫ້ໃຫ້ເຮັດນະ ຄ່ອຍແຫ້ງແລ້ວແລ້ວແຫ້ງບໍ່ຈັກເຮັດຊັ້ນ
ວ່າ
ເອີ ເຈົ້າໄປກິນເຂົາໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ລູກຫຼານບໍ່ມາໃຫ້ແລ້ວເລີຍ.
<laughs> ຕົວເທົ່າບໍ່ມີໄຂ່ດຽວ
ມາໄດ້ເດ ໂອ້ໂຫ ຄ່ອຍໆຄ່ອຍໆ ເອີ ໂຕແທງບໍ່ທັນໄດ້ແຕກເນາະ ຮັງບໍ່ທັນໄດ້ແຕກ ເອີ
ໃຊ່
ປັດຈຸບັນນີ້ທ່ານສຸກສະໝອນເພິ່ນກຳລັງທັງໄຂ່ມົດແດງເນາະ ເຈົ້ານ້ອຍແມ່ມົດແດງຄຸໃສ່ແຕກໄປແຕກມັນ <laughs> ອັນນີ້ຫາກິນແບບທຳມະຊາດເນາະ.
ເຮັດເປັນເທີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ອັນນີ້ກໍ ເປັນເດີ.
ເອີ ໂອ້ ຍວກເນາະ ຕ້ອງຍວກວິທີການມັນເນາະ.
ອືມແຕ່ວ່າຊິໄດ້ໄຂ່ມົດແດງຫຼາຍສ່ຳໃດຍັງບໍ່ຮູ້ດອກ.
ຍວກອີກອ່ະ ຍວກອີກ ເອີ ອັນນີ້ຜູ້ໄຂ່ไว้แล้วคุคุโคบลงมาผู้
ໄຂ່ ໃຫຍ່ຢູ່ບໍ່
โอ้บ่ใหญ่เลยเนาะเกตเนาะ นี่ฮะฮะ คุโคบลงมาผู้ผู้ผู้โอ้โอ้ปอให้เดี๋ยวจะว่าบ่มีนี่
บ่มันเหี้ยเบิดแล้วบัดนี้ฮะฮะ
โอ้มื้อแลงนี่ได้กินของแซ่บแล้วมื้อแลงนี่ฮะ เดี๋ยวคอยบอกให้มัดจบดีก่อน เอาลงมาก่อนลงมาก่อน
นี่
โอ
ทด้ลองเบิ่ง
บ่หลายเลยมีแต่แม่มัน
ฮะ ว้ายมีแต่แม่มันน่ะนี่
จะเป็นใครวะ
มันเป็นไข่ของท่านหลายอะ
อืม
โอ้ยผงลงและกระทอก
เอาไว้แทงเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมัดก่อน
อืมถ้าเรามัดดีๆก่อนมดแดงมันก็ครบธรรมดาแต่ว่าบ่เจ็บปานใดดอกแสบซื่อๆ
โอ้มันยังเกิดเป็นใคร
<laughs> มันยังบ่เป็นไข้หาเสือกมาหาเสือกมามัดก่อนเสือกโอ้สิถ่ายคลิปในนี้เทื่อเดียวเท่านี้แหละเด้อบ่ได้เก็บ <laughs> ที่ที่ที่ถ่ายที่ถ่าย
เอาเลงขนาดเอาเลงขนาด
เลงขนาดนี่แต่แม่มันอ้อยต้อย เออมื้อหน้าจะมาเอาบ่เหรอ เดี๋ยวป่าบ่ผม
เงียบก่อนเดี๋ยวเขา
ปวดปวด
สวนนี่แหละแม่นสวนของทางเฮียแหละอิสระสินการป้ายพี่น้อง
เฮ้ย
ถือว่าป้ายครบวงจรป้ายบุญป้ายหยังก็แล้วแต่บ่ว่าจะเป็นอ่าป้ายโฆษณาวันสร้างตั้งบ่วันอีสังกันแล้วเนาะที่พี่น้องเฮ็ด
เอ้ยเอ้ย
เป็นป้ายบุญป้ายเฮือนป้ายข้ามทางป้ายน้อยๆใหญ่ๆเบอร์เสื้อนักกีฬามันหยังก็ได้หมดแต่ว่าอันนี้เป็นสวนเพิ่นเพิ่นพามามันเพิ่นใจดี เวลาว่างๆว่าซั่นเด้ <laughs> ไอ้เฮาหาเลาะเอาตะไคร้มดแดงนะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดนะลูกพักแห้งแล้วได้ไข่ไปแตกบ่ได้
อ๋อให้แม่มันออกก่อน
อ่ะให้แม่มาก่อนห้างนี้เป็นห้างที่สองอยู่ที่สวนเฮาแต่ว่าสิได้จักดอก
เอามาติด ติดตามส้มตามเชียร์น้ำกันว่าที่น้อยหลายซ้ำใด
ห้างที่สองเด้อ
<laughs> โอ้
โอ้ยมีแม่มดน้อยเดียว
หมดได้หน่อยแหล้วมันยังบ่มีไข่อยู่ปะจัก
ไข่ มีอยู่ไข่น้อยๆกวดล้างเลยกระเทินล่ะ
นี่แต่เขาผมยอมแพ้
จุดพิเศษเฮ็ดเวียกนี่จุดพิเศษเฮ็ดเวียกนี่แหละมันเจ็บมดแดงอู้หูมีไข่ใหญ่อีกคักขนาดเลย
โอ้ไข่ใหญ่เลยจ้ะ
อืม
ฟังกันไปฟังไป
เอาเจ็บจับนี่ ค่อยๆสั้นจับจุดดีจับจุดดีให้มันรู้ได้จับจุดดีจับค่อยๆสั้นไปมุดตัวเองก่อน เฮ็ดน่ะก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ยเจ็บอย่างเดียว มันปิวลงมามันก็ครบ เฮ้ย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 เฮ็ดนักแท้ปะนี่ ค่อยๆสั้นเที่ยวค่อยๆสั้น
ศึกษา
เออ ถ้าเฮาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันถ้าเฮาเฮ็ดมีสองคนเพราะว่า จานแบนเพิ่นละทนทานแน่เรื่องอัน
โอ้บ่ปานใด
ไป ผลิตจัง เอาแต่แห้งใหม่ก่อนแต่นี่บ่มีไข่
มีเด้ คาตัวลุ่มมันคา ใบตัวลุ่มฮะเออ
โอ้มันบ่แม่นมืออาชีพมันเป็นอันนี้ได้นี่เนาะ
หลายนะฮะ
ฮะ
หลายนะใครฮะ
หลายบ่
เออ
บ่เห็นเหี้ยออกเลยว่าไข่มัน
โอ้ยของบ่แทงหั่งมันจะดีเนาะ
โอ้ย
เออแทงลังมันจะดี
โอ้มีไข่ใหญ่อยู่
เออแทงจะดีเออ <laughs> เล่นก่อนเลยไม่ได้มาเล่นกับมดแดง <laughs> เออเอออยากห้างมาแล้วแล้ว โอ้ไข่บลมท้นเลย
อ่ะ โอ้เสียดายเฮ็ดแห้งโพดเหี้ยหลายเติบละ
โอ้ไข่โอ้ไข่แย่งโต หลายเลย
เฮ้ยยังสิเก็บบ่ เก็บแม่เก็บแม่ใครสิเก็บน้องบ่ซั่นเฮาสิซั่นอีกแล้วตกใส่เจ้าได้ จานยำแม่
ไอ้กระซ่าแล้วว่าบ่เอา ว่ากระซ่าต้องบ่เอา แล้วขนาดหาวิธีนี่ได้ แทงก็อีกกันเออ เออ
โอ้ มันเต็มหมดแล้วบ่นี่
มันล้นหวดแล้วบ่ นี่มาเตี้ยไม่เสียไม่เสียอยู่
เอาลงต่ำได้ไหมเอาลงต่ำไหม
เดี๋ยวโอ้หลายนี่เต็มนี่
เอาลง
ลายอยู่ลายอยู่ โอ้เต็มเลยตัวนี้มาไทยให้เก็ตมาไทยก่อนเก็ตเก็ตเก็ตตัวมาไทยพี่ เห็นบ่ได้พี่ปอมีแต่ไข่ตึงๆพี่น้องเอ้ย
พี่พี่ของเราใน
โอ้โหสุดยอดลังนี้ละสุดยอด
ขอบคุณขอบคุณ
เอ๊ะ โอ้โหเย็ดได้คลิปนี้นะ เอาอีกเอาอีกอีก ลังนี้ละสุดยอด โอ้ ไข่ตึงเลยลัง มันใกล้น้ำมันกินน้ำ โอเค อืม อืมเอาไปถ่ายอยู่ห้องให้เก็บถ่ายอยู่ห้องมั้ง แล้วมันมันถ่ายใช้แดดพวกนี้ มันถ่ายใช้ห้องนี้ มันขึ้นจากพวกมะม่วงนี่เนาะเออนี่เลยพวก อ๋อนี่มือเลย
ไอ้นะโอ้
จังอ่ะจังจังโอ้จังอะไร
ไปทางหลังพวกไกลๆเนี่ยไกลๆเนี่ยลูกอยู่ไกลๆโอ้โหมันมดวางนะฮะ
อ๋อเก็ตเลย อืมบ่ได้ยากกูบุก
ยืนขึ้นยืนขึ้น เฮาสิตำมดแดงใส่กับผักหมักมีแซ่บหรือบ่จักหน่อยซิม โอเคไปใส่มดแดง หมดก่อนหมดก่อน สั่นสั่นสั่น ผลผลิตที่เราได้มา
บอกเงินแม่ใช้น้ำมันรถเด้อถ้าคุณบอก รู้ว่า
อืม
เงินมาเด้อ
โอ้เท่าก็ได้หลายเติบเนาะ
มีใครเป็นในขยะมันเนาะเล็กน้อยเนาะ
อืม
สองแสน เออขอเราสองแสนเลย
ใส่อีก
แค่น้ำมันรถ
โอ้ไข่หลายแท้นี่
เออเด้อ
บางคนก็สิเคยกินแล้วแต่บางคนก็ยังสิบ่เคยกิน
เออได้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 
แต่บ่ฮู้ว่าสิส้มส่ำใด ซีมึง
มันซีมบ่ได้ ซีมบ่ทันได้ หมดกัด
โอ้มันกัดปลา
ซีมมาก่อน
ให้มันออกยุกเกลือมันตายยุกเกลือบ่
ต้องมีแต่เอาวางใส่แดดไว้ก่อนมันจะออก
เอาไปได้ใส่อันเกลือใส่น้ำปลาแดกบ่สะ
ใส่แล้ว
อ่าใส่แล้วคนไปคนมามันก็มับเลย
เด้ช่วยจานน้อยอันพวกอยู่เด้ช่วยจาน
อ้าม
กระต้า
เวลาเติมได้นี่นะ
ส้มดีส้มดี สำเร็จในการแต่งกินหาซีมก่อน
โอ้กินกินผู้เดียวอีก
ซีมมาก่อนซีมมาก่อน คือสีส้ม
นะมาขอกินแล้วมันบ่
บ่มีกี่ฝุ่นบ่โตะ
เอามาแบบ
ส้มเดียว
บ่มีก็คือ
ว่าสามนนบังจนบ่เห็น
ได้แล้ว
บ่เห็นท้ายคลิป
อืม ปัจจุบันนี้
ไข่มดแดงเขาก็ได้หลายแล้ว
พอกินแล้วเนาะ
แม่มดแดงเขาตำใส่หมักมีส้มแห้งขนาด
นี่
อ่า
ก็บ่เห็นอีก แล้วมันเพิ่งหาเงินเนาะ มันดึงไม้ลงมาแล้วมัน
ส้มดีส้มดี
ดึงเอาจนกลับเลยแหละหลวงพ่อคูณพ่อฮะ โอ้สิบกว่าปีแล้วเขาเอาให้อยู่แต่กาฬสินธุ์
อ่า
ประตูจอดผมเอาเนาะ
ตู้จอดยันไปบ่รอดที่บ่จังปะอยู่ในโต๊ะ
มีสายไฟเนาะ
ช่วงเล่าก็บอก
เออตัวหน้าเคาน์เตอร์ พ่อม้วนได้ข้างแน่พ่อม้วนเอาไว้ตัวหน้าเคาน์เตอร์
มันสิแตกเลยนะ
ปูหัน หน้าบ้าน พ่อปัดขี้เหี้ยกูมาเลยได้ยินได้ยินกูว่าว่าพ่อคือเอาตู้จอดมาป้าไว้อยู่เนาะ
ทั้งเค็มทั้งส้มเนาะ ทั้งส้มทั้งเค็มเหมือนในเรื่องกันนะ
แซ่บอยู่
จะถามอีใกล้อีใกล้เอาไปบ่บอก
หากทั้งเผ็ดทั้งเค็ม
เจ้าก็มีแหละตู้แม่หรอกเจ้าบ่ได้ยืมตู้ข่อย
แซ่บอยู่ทั้งเผ็ดทั้งเค็ม
ประตูเบิดรถของหน่วยจอยก็มี
อันนั้นแหละ มาเบิ่งฮีเกียบ่เห็นเรียบร้อย สว่านแล้วอยู่ทะอยู่ก้นมันพี่กับไฟเบอร์เดี๋ยวบ่เป็นหยัง
ต้องได้กินน้ำลง
เขาหาบ่เห็นบ่
ส้มแห้ง
หรือว่าไปบ่หมด
เออมันไข่ทั้งหน้ามันเอาเลยฮีเกียกับตู้จอด
ภารกิจต่อไป
ตู้จอด
ไม่ไปสั้นนะมันก็แตกเลย
<laughs> ผลงานในวันนี้
เอาลงใส่ถุงยางใส่ถุงยางใส่ถุงยาง
ผมว่าเอาไปเฮ็ด พอก่อน
เอาไหม ผลงานในวันนี้
ว้าย นี่อย่าว่าบ่ได้ได้หากินแบบเฮานี่ก็ได้มานเสย
โอ้ยจะเกลือหมดแล้ว
อืม
เออ
ประธานบริษัทอิสระสินการป้าย
กินไข่มดแดงกับข้าว
อืม คนวิธีกินที่เด็ดๆๆขอเบิ่ง นี่ <laughs> เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดง่ายๆ เออ
เสียดมนะเสียดมดู แดงแล้วขากูนี่
หามาใส่ถุงได้ไหม
เดี๋ยวจะเผาดู
ได้หลายเติบนี่เนาะ
บ่น้อยปานใดพอลาบพอก้อยย้อนนั่นนี่เอามาแกงแกงใส่ปลาข้อใหญ่เอามาแกงใส่ปลาข้อใหญ่โอ้คักแล้วเนี่ยมันนี่มาเด้อตอนแลงเด้อพะยากกินแกงปลาข้อใส่ไข่มดแดง <coughs> อืม
อ้ายห่วงน้องหลายสามวัยสาวหาดคำเฮียงในข่าวน้องเข้าอยู่เวียงสาวหาดคำเฮียงเขาว่าลืมบ้านไปอยู่เมืองหลวงวางสวดทรงเป็นสาวเวียงจันทน์บ้านหาดคำเฮียงกินทานแจ่มจันทร์บ่หันมาแลนอกจากไปหลายปีอ้ายนี้ทุกวันห่วงหาเจ้าจากอ้ายไปลับ